ก็สวัสดีครับสวัสดีนะครับเพื่อนๆ FC ท่านนะครับ หลังจากที่ลงข้อมูลนะครับ เด่น10ล่างไปแล้วนะครับเนาะ10ล่างนะครับ ที่แอดได้ ให้ไปนะครับ6ตัวนะครับ6ตัวมานะครับ จับเด่นได้3ตัวก็คือ2 5 6นะครับเนาะเพื่อนๆนะก็เอาให้เพื่อนๆเป็นข้อมูลกันนะครับ ส่วน3 4 9นั้นติดดับก็เป็นตัวรองไปแอดก็จะไม่เขียนให้นะครับให้เขียนเด่นอยู่ที่259นะครับเนาะ ทีนี้นะครับนะ มาดูในส่วนของหลักหน่วยล่างนะครับ นะ ที่แอดได้ให้ เด่นนะครับเด่นอยู่ที่157นะตัวรองคือ04นะครับดับคือ6กับ8นะครับดังนั้นตัวเด่นนะครับอยู่ที่ นะครับอยู่ที่เลข157เนาะจับคู่แล้วงวดที่แล้วได้น้อยตัวมากเนาะจับผิดแค่หลัก10แค่นั้นหลัก10ผิดแค่หลัก10นะครับนะอันนี้นะครับ ถ้านะครับตัวที่เด่นนะครับนี่เดี๋ยวแอดจะวงให้ใน10ล่างนะครับนี่ เด่นนะครับตัวที่เด่นนะครับ ที่เด่น นะเพื่อนๆนะ เด่นนะครับนะ ตัวนี้ก็ติดดับนะครับเนาะ นะครับดับนะครับแอดจะเขียนคำว่าดับให้เลยนะ จะได้ไม่ งงกันนี่นะครับตัวเด่นที่แอดวงนะครับคือตัวที่แอดวงให้นะครับเนาะและนะครับ ทีนี้เราไปดูกัน ในส่วนของหลักหน่วยล่างเนี้ย จะได้กี่ตัวนะครับจะได้กี่ตัวเนาะเราไปดูกันจะเด่นในเลขคู่หรือเลขคี่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ นะก่อนอื่นนะครับ แอดก็มีข้อมูลนะครับให้ดูกันนะช่องทางติดตามนะครับ ก่อนอื่นนะครับแอดก็ขอฝากช่องด้วยนะครับช่องเลขเด็ดแอดต่อ Channel นะครับเนาะ นะ ก็สำหรับท่านที่เข้ามารับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแอดด้วยกันแล้วกันนะครับมาดูนะครับคำเตือนนะครับทางช่องให้เป็นแนวทางตัวเลขจากการคำนวณและสถิติเท่านั้นนะครับเพื่อเป็นแนวทางการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งกฎหมายใดทั้งสิ้นก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและดุลพินิจด้วยตัวของท่านเองนะครับ แรกนะครับช่องทางติดตามของแอดนะครับเลขเด็ดแอดต่อ Channel นะครับใครที่อยากเป็นเพื่อนนะครับเพื่อนเป็นเพื่อนนะเรียกเข้ากลุ่มนะครับก็ ID Line นะครับพิมพ์ S นำหน้า HG59 ฟรีๆมีค่าใช้จ่ายนะครับนะครับชุดสรุปนะครับแบ่งเป็น2ช่วงช่วงวันที่10ถึงงวดที่ออกวันที่16นะครับเราจะลงข้อมูลให้ท่านคือวันที่10ถึงวันที่15และ16นะครับ ชุดที่2นะครับก็จะเป็นงวดของที่ออกวันที่1ก็เราก็ลงข้อมูลให้ท่านตั้งแต่วันที่25ถึงวันที่30 31และวันที่1นะครับก็แล้วแต่ตามเนื่องโอกาสนะก็ไม่แน่ใจนะครับตามโอกาสว่างไม่ว่างนะ นะครับใครที่อยากเป็นเพื่อนกันไปพูดคุยกันนะครับสอบถามสาระทุกสุขดิบแลกเปลี่ยนความคิดเห็นนะครับเนาะนะก็ไปได้ครับที่พิมพ์ S นำหน้าแล้ว ก็ พิมพ์ S นำหน้านะครับแล้วก็ HG59 นะครับเข้ากลุ่มฟรีๆไม่มีค่าใช้จ่ายนะเอาไปดูนะครับ ในส่วนของ หลัก หน่วยล่างนะครับ ก็ตามสถิตินะครับเพื่อนๆก็อยู่ตรงนี้นะครับก็เข้านะครับ ไปดูนะ ผลรางวัลที่ออกนะครับ ออก47นะครับเพื่อนๆนะก็เข้านะครับในเด่นของเลขคู่นะครับ นะ ก็ติดดับไม่มาก็ถือว่าผ่านนะครับเนาะนะครับ ในส่วนของเลขคี่ก็คือเลข5เข้าไปที่เลข7นะครับ นะ นี่ เข้าไปที่เลข7นะครับนะ ก็ผ่านนะครับเพื่อนๆนะ ครับเข้าไปที่เลข7นะครับ นี่เป็นเล่มสถิติของเรานะครับ ก็เข้าไปที่เลข7นะ และทีนี้นะครับเรามาดูนะในงวดนี้กันนะครับจะได้ตัวใดนะครับ วิธีการคำนวณนะครับนะ ครับ นี่นะแอดตั้งให้ตรงนี้นะครับนะ ผลวันนะครับเรามาจับตั้งด้วยนะครับ สูตรวิธีการคำนวณนะครับนะสูตรวิธีการคำนวณนะครับตั้งด้วยนะครับ8 1 2 5 1 9นะครับเนาะ8 1 2 5 1 9นะครับ ตัวที่เอามาเป็นผลลัพธ์นะครับก็คือนะครับหลักหมื่นจำนวน2ครั้งนะครับ หลักสิบบน2ครั้ง หน่วยบน2ครั้งนะครับเนาะ นะครับ นะทีนี้เรามาดูนะครับ1บวก1ก็เป็น2นะครับ1บวก1ก็เป็น2นะครับ9บวก9เป็น8นะครับอ่ะ แต่ทีนี้นะครับก็จะได้ผลลัพธ์นะครับ2บวก2เป็น4 4บวก8เป็น12ให้เอาตัวหลังนะครับ ให้เอาตัวหลังนะครับมันก็จะเป็น2นะครับ2บวก1นะครับก็จะเท่ากับ3นะครับ3ไปบวก3ก็จะเท่ากับ6นะครับ6ไปบวก1ก็จะเท่ากับ7นะครับ บวก1ก็จะเท่ากับ8นะครับ บวก1ก็จะเท่ากับ9นะครับแล้วก็บวกอีกครั้งก็เท่ากับ0นะครับ7ตัวหลักหน่วยล่าง7ตัวเนี่ยจะเด่นตัวใดนะครับแอดมาเขียนตรงนี้ให้ก่อนนะครับ ก็จะเป็นนะครับ2 3 6 7 8 9 0นะครับ2 3 6 7 8 9 0นะครับนะ ดังนั้นในตัวนี้ที่เราได้ก็คือ2 3 6 7 8 9 0นะครับ ทีนี้นะครับ ในส่วนของ เด่นเลขคู่นะครับนะ เลขคู่นะก็เข้าตัวนี้นะครับในส่วนของเลขคู่นั้นนะครับก็คือเลขคู่นะครับนะ แบ่งโซนของเลขคู่นะแอดจับแยกเลยนะครับจับเลขคู่ในโซนของเลขคู่นั้นนะครับ หาปากกาแป๊บหนึ่งปากกามันจะหมดนะ เบ็ดในโซนของโซนเลขคู่นะครับก็จะมีเลข2 6 8 0นะครับ ในส่วนของเลขคี่นะครับก็จะมีนะครับ3 7 9นะครับแอดให้เด่นอยู่ที่เลข0นะ ให้เด่นอยู่ฝั่งนี้นะครับให้เด่นในกลุ่มของเลขคู่นะครับงวดนี้นะครับเด่นในของเลขคู่นะครับนะ ทีนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้กัน นะครับ เด่นในส่วนของเลขคู่นะครับ แอดจะลงตรงนี้ให้นะ ดูกันนะครับ เด่นนะครับ เด่นหลักหน่วยล่างนะครับ งวดนี้นะครับแอดให้เด่นอยู่ที่เลขคู่นะครับก็จะมีเลขนะครับ 2 6นะครับก็จะมี2 6 8 และ0นะครับนะในส่วนของเด่นนะครับตัวรองนะครับนะ ตัวรองนะครับก็อยู่ในส่วนของเลขคี่นะครับจากสูตรคำนวณนะ ตัวรองของเราก็จะมีเลขนะครับ1 3 7 9นะครับ3 7 9นะครับ7ตัวนะครับ7ตัวทีนี้นะครับ เราไปดู สูตรตัดเลขดับกันนะครับ เลขที่ต้องตัดนะครับนะ นี่นะครับเลขที่ต้องตัดนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะเพื่อนๆนะอันนี้ในส่วนของ เลขเด่นนะครับและเลขหลวงวงไม่กลมเลย <laughs> วงไม่กลมนะครับ <laughs> นะครับ วงไม่กลม ทีนี้นะครับ ในส่วนของ นี่นะครับเนาะนี่คือหลักหน่วยล่างนะครับนะ ทีนี้นะครับตัวนี้ก็คือตัดนะครับนะต้องตัดด้วยนะครับเนาะทีนี้ในเด่นเนี่ยมันมีทั้งหมด4คู่นะครับจับเด่นแล้วนะครับมันก็จะได้4 3เป็น12 ชุดนะครับเดี๋ยวเราตัดด้วยแต้มให้เพื่อนๆได้รับชมกัน นะครับเนาะ นะครับนี่คือ เด่นหลักหน่วยนะครับเด่นหลักหน่วยล่างนะครับเนาะ เพื่อนๆคิดว่านะครับ2680เนี่ยจะมาตัวใด นะครับแอด ให้งวดนี้เด่นที่เลขคู่นะครับเนาะ นะครับเด่นที่เลขคู่ก็คือ2680นะเพื่อนๆก็หาค่ามาใส่นะครับนะหากใครจับได้ไม่ต้องรอนะครับนี่ ก็จะมี258นะครับ256นะจับคู่22 26 28 20ตัวที่ตัดจะเป็นยังไงเดี๋ยวแอด พาไปดูในชุดสรุปนะครับชุดสรุป2ตัวล่างนะครับที่ยังไม่ได้คัดเนาะไปดูชุดเต็มนะครับดูชุดเต็มก่อนนะครับเดี๋ยวเราค่อยดูชุดสรุปในงวดประมาณวันที่15นะครับ25 26นะเดี๋ยว ช่วงใกล้ๆวันเดี๋ยวแอดจะมาดูพาถ้ามีเวลาแอดจะพาดูชุดสรุปให้นะครับเป็นยังไงนะครับจับเด่นไปที่2680นะครับตัวรองคือ3กับ9นะครับ นะสำหรับทุกข้อมูลนั้นเป็นแนวทางนะครับนะเอายังไงเพื่อนๆก็ เอาไปเป็นแนวทางนะครับอ่ะสำหรับคลิปนี้คงจบแต่เพียงเท่านี้นะครับเพื่อนๆนะก่อนจากกันก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้นะครับเนาะแล้วก็ฝากไว้นะครับใครที่อยากจะเข้ากลุ่มฟรีๆนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายแล้วก็เป็นเพื่อนกันพูดคุยกันสอบถามสารทุกข์สุขดิบนะครับไปเดาตัวเลขด้วยกันในงวดของวันที่1 กุมภาพันธ์ 2566นะครับไปเดาเลขช่วยกันเนาะไปแลกเปลี่ยนความคิดกันก็ ID Line นะครับพิมพ์ S นำหน้า HG59 นะครับนะสำหรับคลิปนี้ก็คงจะจบเพียงแต่เท่านี้นะครับเพื่อนๆสวัสดีครับ